มื้อหนึ่งเด้พ่อพี่น้อง ตาเขียว ตาเขียวเราไปหาไต่กีโปม เราสิไปหาไต่กีโปมมาไว้ถ้าขัวกินแลง อ่าขัวกินแลงในมื้อถัดไป ไต่กีโปมเขาไต่ตะแกมมาขึ้นได้พี่น้องนะครับแล้วก็ไต่ไป ไต่ไปเรื่อยๆ นะฮะได้กีโปมมีแต่โตใหญ่ๆยิ่งเข้าไปใกล้ แถวผีป่าซ่าแถววัดเนี่ยที่ผิวผีป่าซ่าเนี่ยมีแต่ ไอ้กีโปมเนี่ยตัวใหญ่ๆได้พ่อพี่น้องนะฮะ เราก็เลย สาดไฟไปสาดไฟไปที่ศาลาวัด ศาลาวัดนี่เราก็เบิ่งว่าเอ๊ะเงาอีหยังตัวใหญ่ๆดำๆสูงๆนี่ปรากฏว่าเราได้เห็นผีเปรตพ่อพี่น้องเห็นผีเปรตเราตกใจตกใจบ่ฮู้ว่าสิว่าจังไดเราเลยฮ้องไปว่า อันเลขเลขเลขออกตัวไหนครับเลขออกตัวใดซั่นดอกผีเปรตมันก็บอกมันก็ปากบ่ได้เนาะเพราะว่าอันปากมันทอหูเข็มส่ำนี้ล่ะพี่น้องจบแล้ว